สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่ WatchWhy Channel มันเหงาเนาะ กลับมาอีกครั้งกับช่วงไม่ใช่ติ่งเช็คอินได้เปล่า ทุกคนคะไม่ต้องสงสัยไปนะคะว่าทำไมพี่กรีนมาคนเดียวนะคะคอนเทนต์ บี ที เอส ทำไมถึงคนอื่นไม่ว่าง เกริ่นก่อนว่าช่องเราเนี่ยเมื่อวานเนี่ยครบรอบ สอง ปีไป ถ้าเกิดใครได้ดูคลิปเมื่อวานหรือสังเกต line up ตอนวันจันทร์เนี่ยจะมีคอนเทนต์ special ที่ว่าแต่ละคนเนี่ยต้องมาทำคนเดียว แล้วเราเนี่ยสุ่มได้คอนเทนต์ของ บี ที เอส วันนี้ก็เลยต้องมานั่ง reaction คนเดียวค่ะทุกคน เอาจริงๆป้ามันก็โหวงๆนะ ไม่รู้จะพูดอะไรจะทำอะไรมันแบบติดขัดไปหมดเนาะโอเค วันนี้เป็น บี ที เอส Funny Moment นะคะ ที่เลือกมาทำ reaction ต้องขอขอบคุณช่องจองกุก เก้าสิบเจ็ด นะคะสำหรับวิดีโอ Funny Moment นะคะ ไปตาม subscribe ช่องและเป็นกำลังใจได้กันตามนี้เลยจ้า แล้วก็ก่อนจะไปดูนะคะ ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe กดกระดิ่งกริ๊งกริ๊งให้เราด้วยนะคะ ทั้ง สาม ช่องทางของ WatchWhy Channel เลยนะจ๊ะ เอาล่ะ ไปดูกันเลยดีกว่านะจ๊ะ มาร่วมดูเป็นกำลังใจให้เราด้วยจ้า
어, 제 기억이 맞는지 모르겠지만
เอ้ยน่ารักอุ๊ยใครอะทำไมมองไม่ทัน
보면 시간의 흐름을 알 수 있는 것 같아요.
อุ้ยจองกุกน่ารักอู้หล่อจังเลย โอ้ยมีเสียงรองเท้าเด็กด้วยน่ารักมาก ไม่มีอุ้ยชนแม่อืมพี่จิน
아니야, 지금 이거 웃기고 뭐 그런 그림이 아니에요 지금. 뭐야, 뒤로 가자. 진짜 입수하기 싫어.
เออ <laughs> โอ้ยอันนี้คือคลิปที่ไหนอะทุกคน น่ารักอ้าโอ้ยคิดถึงงานแฟนไซน์อะอุ้ย อุ้ย stage น้องหงหรือเปล่า โอ้ยพี่
뭐야, 돌아왔잖아.
เออ พาน้องไปด้วย เฮ้ย
뭐야?
복근 훈련.
뭐? 어?
복근 훈련. 정국이 배에다가 권투하고 있어요.
กระสอบทรายเป็นกระสอบทราย
할 거 오지게 없나 보다 쟤는. 별짓을 다 하네.
Oh, yeah, banana, banana. Eat? Yeah. Yeah, I want to eat.
เฮ้ยทุกคนอันนี้ที่ไหนอ่ะ ใช่แถวบ้านเราหรือเปล่า มีต้นกล้วยด้วย อุ้ย อุ้ย เฮ้ยน่ารัก พี่จินกับน้องจงกุก แกล้งกันแล้วหนึ่ง
자, 행복하게 갑시다, 여러분들.
아, 그냥 하자.
โอ้ยพี่น้ำจูนผมตรงนี้น่ารัก
그럼 뭘로 해야 그게 안 되는 거예요?
나 지금 이란 말 안 돼. 지금 빼야 돼, 지금. 아, 지금.
เออ ไป น้ำจูน ไงหลังไงหลังแล้ว
지금 당신은 초원 위에 있습니다. 당신은 초원 위에 있습니다. 때렸어, 쳤어, 쳤어, 쳤어.
야, 자연의 냄새 났어. 소독 냄새 났 어.
야, 나 사십 초도 못하겠다, 진짜.
초반, 초반에 말 냄새가 났어요.
เออ โอ้ยน่ารัก โอ้ยอันนี้ เอ็ม วี อะไรหรือเปล่าเนี่ย น้องน้องมีคนเอาเงินมาให้ <laughs> วิ่ง น้องมาแสดงก่อนค่ะ
정리가 가져왔어?
เฮ้ยจีมิน เอ้ย
지금 이번 컨셉 한번 설명 좀 해줘봐. 이번 컨셉은
โอ้ยอันนี้ตอนออน
아, 정국 씨,
เออ
정국 씨,
น้องกกชี
제가 이런
โอ้ยอันนี้ตอนไดนาไมต์หรือเปล่านะ ใช่ โอ้ยน่ารักมากเลยอะน้อง ฮะ อุ้ย มาเชลโลไม่แล้ว
야, 잘 잤다.
กินได้ไหม
플라워 하면 돼.
โอ้ยพี่ก้า
다시 녹음할 때.
เออ
귀 테러 당하고 있어 지금. 아 빼야겠다 빼야겠다. 귀 테러 당하겠다. 아 빼야겠다.
โอ้โห ใครร้องให้เนาะแบบ of the soul เฮ้ยคุณวี อุ้ยอุ้ยอุ้ย
그 어디서 나올지 몰라. 나가는 사람. 오케이.
วิ่ง
Hey, what happened?
วิ่งให้ทันน้อง
코인을 하고 난리야.
잡어 잡어 잡어.
เอ้ยน่ารัก โอ้ยทุกคนอยากไปคอนเสิร์ตอ่ะ figure อะไรอ่ะไอรอนแมนเฮ้ยพี่ฮอป โอ้ยน่ารัก อ้าว เฮ้ยน่ารัก เฮ้ยพี่จินกับใครอ้ายน้องจงกุกอีกแล้ว
지금 촬영될
อ้ายพี่จีนน่ารัก
친구 친구. 뭐야, 꼬리도 흔들어. 어, 잠시만.
어, 꼬리 흔들어.
อ้าวทุกคนจบแล้ว สั้นมากกำลังเพลินๆอยู่เลย จบไปแล้วนะคะกับ บี ที เอส Funny Moment นะ บี ที เอส Being บี ที เอส นะคะทุกคน น่ารักมาก ทุกคนมาสั้นมายาว สลับอาทิตย์กันก็ขออภัยด้วยนะ วันนี้ reaction คนเดียวก็เลยเอา Funny Moment สนุกสนุกมาดูกันเนาะทุกคนน่ารักมากคิดถึงเขาตัดดีมากเลยอยากเก็บ moment หลายๆ moment แล้วก็น่ารักจริงๆก็ บี ที เอส ก็ Being บี ที เอส จริงๆเนาะ moment นอกจอก็คือสนุกสนานเฮฮาปาจิงโกะมากพอขึ้น stage ก็เออเป็นอีก look หนึ่งเลยเนาะน่ารักจริงๆทุกคนสนุกและตลกเหมือนเดิมนะคะ ก็หวังว่าทุกคนจะชอบคลิปดีนะทุกคนอาจจะแปลกๆไปหน่อยเพราะว่าเรานั่ง react คนเดียวนะจ๊ะเป็น challenge ในครบรอบ สอง ปีของช่อง WatchWhy Channel เนาะยังไงก็ขอขอบคุณทุกคนนะที่อยู่ด้วยกันมาตลอด สอง ปีเนาะแล้วก็หวังว่าจะอยู่ด้วยกันเป็นเพื่อนกันไปเรื่อยๆเนาะปีที่ สาม ปีที่ สี่ ปีที่ ห้า ปีที่ หก นะสำหรับ บี ที เอส เนี่ยเราก็มีความทรงจำมากมายตั้งแต่เริ่มต้นทำช่องขึ้นมา ขอบคุณจริงๆนะที่อยู่เป็นเพื่อนกันมาตลอด สอง ปีที่ผ่านมานะคะ ก็หวังว่าทุกคนชอบคลิปนี้นะแล้วก็เจอกันใหม่ในคลิปหน้าสัญญาว่ายังไงก็จะมามากกว่าหนึ่งคนแน่นอนนะจ๊ะ ยัง <laughs> ขอ ติดขัดเห็นไหมเลยคะพูดไม่ถูกเลย ก็ขอลาไปก่อนนะคะ แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าจ้า สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย